Birthday to you.
ทุกคนให้เกียรติสีเคมี
อธิษฐานค่ะ
พึ่ง
ไม่ได้ให้แบบนั้นไม่ได้
โอ้ยอธิษฐานก่อนค่ะอธิษฐานแล้วก็เป่า
อธิษฐานในใจ ไอ้เจ้า
เย้
ถ้าเธอใช้85นี่ครูจะให้เธอตก
ตกถ้า85นี่ตก
อุ้ยครูเขาอุ้ย
เพราะ
ตอนแรกมันจะปัก8ตอนแรกจะปัก85ค่ะเมื่อกี้นี่
เออถ้าอย่างนั้นให้8
อยากเตะ
ให้เกรด8
คูณเคมีค่ะ
เอออะไร
เอาเทียนออกอยากกินเค้ก
ตัดเร็ว
ตัดเออนี่เร็วเร็วอยากกิน
ไม่มีไม่หันว่ามีป่ะ
มานั่งค่ะนั่งนั่งนั่ง
จาน
บอกเพื่อเป่าใช้มือจริง
ถ่ายกูหน่อย
นี่จาน
หนูว่าจะซื้อมา
ไอ้นี่จานไอ้นี่
ค่ะนะคะวันนี้ก็เป็นการ Surprise วันเกิดของครูวิวัฒน์นะคะ เพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่แล้วเป็นวันเกิดครูวิวัฒน์นะคะ แต่ว่าวันนี้พวกเราย้อนหลังให้ค่ะ
บ๊ายบายไปค่ะ
เดี๋ยวให้ครูปาดก่อนครูปาดขึ้นก่อน
อะไรหนูครู
ครูปาดไง
จะครึ่งยังไงครึ่งครึ่ง
ครึ่งทางดูดีๆหน่อยนน
แบบนี้ แต่เป็นชิ้นแบบเนี้ย
ครูคะนับกี่คน2 4 6 8 คนค่ะ
วิเขากินช็อกโกแลตเดิม
ช็อกโกแลตหมด
9
แบ่งพี่เขาด้วยดิในห้องอ่ะ
9 10 11 12
20ค่ะ
พี่เขาบอกกินด้วยพี่เขาบอกกินด้วยข้างในข้างใน
ครูปาดแบบนี้
ให้พี่เขากินด้วยค่ะ
ตัดเข้าไป
ครูก็แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งไปเรื่อย
พวกเราพวกเรากินด้วยกันได้ด้วย
เออเขากินกับป๊อป
ก็กินกับยิกแล้วกัน โอ๊ยไม่เอา
เสียเปรียบ
กินกันตายเออ
เสียเปรียบ
เขากินกับอ้อมแล้วกันตัวเล็ก
ตัวเล็กกับตัวใหญ่
เอ้าครูอันนี้แบ่ง3ก็ได้ใช่ไหม
เฮ้ยสองก็พอแล้วสองสอง
สองสองสอง
จะพอ
มันก็จะเป็น8
3
เออแบ่ง3อะไรครู
5คนเหรอ
แบ่ง3
ค่ะ เอาให้เขา3คนกินเป็นคู่ไอ้คนนึงก็กินเยอะสุด
เออแบ่ง3อะไร
พี่เทฟฟี่
หน้าตาแบบ
นะทำต่อ
เราดูมีด
ตัด
แค่ปาดเป็นพิธีเฉย
ให้หมด
เออใช่ครูวันนี้มัน
ใส่คู่อีก มันเกิดคู่ใส่คู่เลยเนาะ
หนูอุตส่าห์ไม่ไป birthday หน้าวอร์ดครูด้วยนี่เผื่อแบบมา birthday
รู้ว่าเกือบไปหน้าห้องประชุมเลยครู
เอ้าไปตั้งกล่องผิดตานี่
วาอยู่
ขอเวลาสัก5 นาทีครับ
ขอเวลาให้ birthday ก่อนค่ะ ได้กี่ชิ้นคะ3 3 4 2
มันก็เป็นเรื่องแปลกนะ สมัยก่อนเวลาพวกเขาวันเกิดเขาจะ happy birthday ข้างในแต่พอของครูนี่เงียบเลย
แต่ฉันรักเธอ
นี่เหรอเพลงมันเกิด อันนี้เพลง
เดียว
เอาเรียนย้อนหลังจุ๊บนะครู
โอ้ยครู
ใส่มองได้
รู้ได้ยังไง
นี่ค่ะนี่ค่ะ
มันไม่มีครึ่งเมื่อกี้มันไม่ได้ตัด
เดี๋ยวครึ่ง
อีกสองอีกสามค่ะ
อีกครูตัดอีกสองรอบ
ไม่ไหวแล้วครูอุ้ยน่าเกลียดอ้อน่าเกลียด
หนูทนไม่ไหวแล้วหนูทนไม่ไหวแล้วค่ะ
ใช่ครูอย่างนั้นเลย
อ้าว
แล้วก็ฉีกพี่เขามีไม้บรรทัดไหม
ทำเอง
มีไม้บรรทัดไหม
ปอนคู่แน่คุณภาพ
เออเราก็ล้าง เราไม่ต้องเปลืองหรอกเพราะว่า
เอาไหนพี่เขาความควร
อร่อยอ่ะอร่อยอร่อย
เอาสามอัน
เอามือหยิบเลยเอามือหยิบเลย
ไอจะบ้าเหรอ
นี่ช้อน
ได้ไรค่ะ
จานนะสิ
ไม่เป็นไรหรอก
มันเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาให้ด้วยกันนะประโยคไหนสามอันกินห้าคน
ทำไมมือสั่นจัง
นี่ให้ครู
เห็นผู้ชายแล้วใจสั่น
สั่นสู้สั่นสู้
สองชิ้นก็พอละมั้ง
สาม
สั่นสู้
สาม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 สองคนต่อหนึ่งเราก็ยังสองคนต่อหนึ่งเลย เออ
แรงมั้ง
สามมันห้านะเว้ย3 6นะเว้ย
ก็ช่าง
พวกเราก็ยัง
ไม่ไหวแล้ว
พวกเราก็ยังคนหนึ่งสองชิ้นเลย
เอาหาหัวไปให้
โอ้ยอร่อยแล้วนะกินหัวนั่นอร่อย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 
น่าเกลียดอ้อม
ส่วนเพื่อนก็จิ้มเลยหรือเปล่า
เอาอะไรอ่ะเอาช้อนมา
ว่าเดี๋ยวน่าเกลียด
อีกอันนึง
58ค่ะหนู58
กินคนเดียวให้ครูเออให้พวกเราพอแล้ว
ไม่ชม
เอาไปเลยไม่เป็นไรหรอก
กินเลยกินเลย
ไม่ใส่ถ้วย
ไม่ไหวไม่ไหว
ค่อยล้างเอาก็ได้
ก็อร่อยดีเนาะแกว่าไหม
ใช่ล้างเราก็ได้นะ
ก็อร่อย
ชิ้นได้ไหม
นะ
เอาสองชิ้นซะ เอาสี่คนต่อจานซะ
หนูบอกแล้วว่ามันร้าย
เอาพอพอด้วยค่ะ
เฮ้ยแกเอาสี่คนต่อจานซะ
7 8 9ถึง9ไหม
ชิ้นเดียวนี้นะสี่คน
ไม่ก็
7 8 9ก็พอดีแล้ว
โอ้จับดิมันจะหกเอาจานมาจานเป็นหลายจาน
ทำไมเอาน้อยจังอะคะ
เอาจานมาโอ้หมดแล้วนี่
โอ้ยผมไม่เป็นไรค่ะพวกหนูกลัวอ้วน
ยังไม่กลัวไม่ไหวแล้วก็ไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะวันเกิดคุณมีปีละครั้ง
เห็นไหมไอ้ฝนบอกไม่กลัว
หนูอ้วนอยู่แล้ว
เอาถ้วยนี้ให้ใคร
กลัวค่ะ กินด้วยกันไง
เขาไม่ต้องใส่ถ้วยเด้อกินนี่แหละ
กลัวหนูขึ้นรถแล้วเขาแบบลมรถเขาแบบแตก
เขาจะกินนี่แหละ
อุ้ยจับเลยโอ้จับอะไรเว้ย
ยังไงนี่
มาเขากินก็ได้
ใครยังไม่ได้มากินนี่เลย
ไปเอาไปเอา
เขากินนี่เลยเด้อ
ให้หนูก็ได้ค่ะหนูไม่ถือ
มากินนี่เลยนะ
เฮ้ยแกเขากินนี่เลยเด้อกินด้วยกันนี่แหละมันสนุก
เออเอาใจด้วยกันนี่นะเอาลุยลุยพี่น้อง
สองสาม
อยากได้ช้อนนั้นก่อนเอาช้อนนั้นมาก่อนอยากได้ช้อนว่ะ
มันจะลอยมาเอง